เป็น mono half cell แผ่น mono half cell ท่อออกสองนิ้ว ใช้ของยี่ห้อแมกนัมนะครับ แบรนด์แมกนัม ตัวนี้ เราก็จะมีการยึด ตัวมิดแคมตัวนี้ตัวมิดแคมระหว่างแผ่นนะครับ โครงก็จะเป็นโครงไม้นะครับ ต่อหม้อก็จะเทปูน นะครับผม นะครับ ครับ นี่ครับเรามาจะดูตู้ control นะครับผม นี่ครับตู้ control ก็จะมี surge กันฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น surge กันฟ้าให้นะครับแล้วก็ตอกสายกาวให้นะครับ ลงสายกาวที่พื้นนะครับ นะครับผม ตัวนี้เราติดตั้งอยู่ที่สามหมื่นนะครับผม ท่านใดโทรเข้ามาสอบถามราคาแล้วก็จะมี การลดให้นะครับผม นะครับ เซตที่ สามหมื่นนะครับตัวนี้พร้อมติดตั้งได้เลย นะครับ น้ำออกแรงนะครับผม สามแผ่นนะครับเป็น mono half cell นะครับผม ดูลักษณะน้ำไหลนะครับ น้ำไหลแรงเลยนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามราคากันได้ในต้นโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ ดูลักษณะน้ำ บ่อนี้เราติดตั้งไว้ที่ ปีที่แล้วนะครับ นะครับ อ่าเห็นไหมครับ น้ำไหลแรง เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับผมนะงานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้นะครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม